เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงขับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนิราชพงศ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต อธิบดีผู้พิพากษาภาคแปด แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต และข้าราชการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมบียอนกะตะอำเภอเมือง มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ผู้บัญชาการกองทัพเรือ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการจัดงานและนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินไปชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรม โดยเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่าน มีประชาชนและนักท่องเที่ยวรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งอีกัวน่า เอ็กซ์ ร้อย จากชายหาดกะตะไปทรงส่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขึ้นเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในรายการภูเก็ต คิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงใช้เข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อทอดพระเนตรการเตรียมการแข่งขันของทีมวายุ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในทีมวายุ หมายเลขใบเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง มีสมาชิกในทีมเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย และนักกีฬาชาวต่างชาติรวม สิบสี่ คน โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ในรายการนี้เป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชท์ท้องเดียว ที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรป อเมริกา และเอเชีย ในประเทศไทยมีการแข่งขันรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้า สำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักสำคัญ คือ navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือ โดยทอดพระเนตรทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ท เพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลม ซึ่งจะทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการให้เร็วที่สุด และมีความปลอดภัย ซึ่งเป็นทักษะพิเศษสำหรับการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ ส่งส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการแล่นเรือใบสู่การแข่งขันระดับสากล โดยทรงใช้พระประสบการณ์และการฝึกฝนกีฬาเรือใบตลอดระยะเวลาหลายปี ทรงลงสนามแข่งกีฬาเรือใบทั้งในและต่างประเทศจนเป็นที่ประจักษ์ โดยทรงได้รับประกาศนียบัตรการบังคับเรือยอชต์หรือ Yacht Master จากประเทศอิตาลี ทั้งยังทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronic Navigator Navigation for Racing Yacht เพื่อเพิ่มพูนทักษะการทอดพระเนตรทิศทางลม สภาพดิน ฟ้าและอากาศ รวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator ซึ่งใช้สำหรับการแข่งขันเรือใบในระดับกรังปรีซ์ สำหรับการแข่งขันวันนี้ทีมวายุสามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับที่หนึ่งใน race ที่แปด รวมการแข่งขันทั้งหมด แปด race ทีมวายุมีคะแนนรวมเป็นอันดับที่สอง การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตตาปีนี้กำหนดจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักกีฬาเรือใบจากทั่วโลกกว่า สิบ ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน รวม สี่ร้อยห้าสิบ คน มีเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ ประกอบด้วยเรือเล็ก เจ็ดสิบหก ลำ เรือคนพิการ หก ลำ และเรือใหญ่ สามสิบแปด ลำ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ในนามทีมวายุ นอกจากนี้มีผู้ชนะเลิศการแข่งขันประเภทต่างๆ และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัล และผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เที่ยวระลึก การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา โดยสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปี ซึ่งถือเป็นการแข่งขันที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียจัดขึ้นท่ามกลางความงดงามของทะเลอันดามันช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดภูเก็ตในฐานะเมืองกีฬาทางทะเลระดับโลก ทั้งยังช่วยให้นักกีฬาเยาวชนได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากลเป็นโอกาสสำคัญในการคัดเลือกหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครโดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จ